สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาชมสวนไม้แพงนะครับ ต้นนี้ผมขอเข้ามาดูสวนป้านะครับ นี่จะต้นไม้สวยๆเลยครับผม เดี๋ยวทุกคนดูนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน นี่ครับ ผมจะไม่บอกชื่อนะครับ ดูเอานะครับทุกคน ดูครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ดูความสวยงามครับ ดูครับทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้ดูครับ ใบยาวด้วยตัวนี้ ดูครับตัวนี้ครับ อือหือตัวนี้ครับ ดูครับจัดระบบระเบียบดีมากครับ อดใจเอฟไม่ไหวแล้วครับแบบนี้ นี่ครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อือหือเจอของดีในป่าใหญ่ครับทุกคน นี่ครับ เจอของดีแล้วครับ ผมจะไม่บอกพิกัดนะครับ เจ้าของสวนบอก ไม่ให้บอกพิกัดครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ถ้าอยากได้ตัวไหนก็ทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมสอบถามเจ้าของสวนให้ครับ นี่ครับทุกคน มีแต่ไม้ตัวแพงๆเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ เป็นโอกาสดีครับที่ผมได้เข้ามาดูนะครับ ต้องขออนุญาตป้านะครับ เข้ามาดูครับ ป้าเขาก็ใจดีนะครับ ให้ผมเข้ามาดูนะครับ นะครับ ไม้แต่ละตัว ไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่สวยทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวต้องขอเอฟป้าไปสักต้นสองต้นนะครับเนี่ย นี่ครับ โอเคครับทุกคน ก็ขอลาไปก่อนนะครับนี่ครับ โอ้โหไม้เยอะมากครับ สวยทุกต้นเลยครับบอกก่อนครับ คัดมาอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ ถ้ามีสวนอย่างนี้ผมอยู่ในนี้ได้ทั้งวันเลยนะครับ <laughs> สวยจริงๆครับนี่ครับ โอเคครับทุกคนลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวหาไม้สวยๆมาให้ชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ